พี่ปุ้ยมองว่า เราฝ่าฟันอะไรกับแอนนามาเยอะทีเดียว จากวันแรกที่มงลงในบ้าน อันนั้นก็คือสุดยอดละในประเทศไทยเราก็ต้องยอมรับ เขาถึงได้มงมา พอเขาได้มง Miss Universe Thailand จบ พี่คิดว่ามันจะต้องไปต่ออีกขั้นหนึ่งละ คือขั้นของ International
แอนนาเป็นคนเด็กดีมาก คือไปโรงเรียนกลับมาก็ดูหนังสือ ไม่เคยออกเที่ยวไม่เคยอะไรทั้งนั้นภูมิใจดีใจมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้เคยคิดว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะ
พี่ปุ้ยเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ว่าบางครั้ง การโดนกระแทกแรงๆ การโดนอัดมากๆ หรือการบ้งให้มันมากๆไปเลยเนี่ย มันจะมีจุด turning point แต่เราเชื่อมั่นว่าคนอย่างแอนนาเสืองามเอี่ยมเนี่ย เขาไม่ยอม ไม่เรียกว่าไม่ยอมจนมุม ระหว่างทางที่เราจะโดนแรงกระแทก โดนวิจารณ์ โดนสารพัด เรารู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้นี่แหละ จะนำพามาซึ่งความสำเร็จ
แม่ไม่เคยคาดหวังแต่ขอให้ได้ดีต่อไปข้างหน้า ขออวยพรให้แอนนาจงประสบความสำเร็จนะขอให้ได้ที่หนึ่งกลับมาให้ยายดูด้วยนะ ขอให้แต่งตัวสวยๆกลับมานะ มงกุฎงามๆเนาะ
วันนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของกิจกรรม Miss Universe Thailand ก็คือการมาประกวด Miss Universe เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าผลจะออกมายังไง พี่ปุ้ยภูมิใจ TPN ภูมิใจกับแอนนาเสืองามเอี่ยม ที่เธอได้ฝ่าฟันได้ต่อสู้ แล้วก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุด พี่ปุ้ยหวังว่าคนไทยแฟนคนไทยทุกคน จะเชียร์เธออย่างกึกก้อง แล้วก็ร่วมให้กำลังใจกับเธอ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงค่ะ